โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
กองทหารปืนใหญ่ร่วมกับกองพันทหารสื่อสารที่ 35 สร้างแนวกั้นไฟเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุได้ 26,469 วัน เป็นสมมงคลเท่ากับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชกองพลทหารปืนใหญ่และกองพันทหารสื่อสารที่ 35 หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยจำนวนกว่า 300 นายร่วมกับเทศบาลตำบลเขาพระงามส่วนงานปกครองท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ตำบลเขาพระงามร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุได้ 26,469 วันเป็นสมมงคลเท่ากับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีประจำปี 2568 ณ โรงเรียนโคกกระเทียมมหาวิทยาลัยตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีโดยร่วมกันทำแนวกั้นไฟเพื่อเป็นการป้องกันและหยุดยั้งไฟป่าเป็นแนวตรวจการไฟและเป็นแนวตั้งรับในการดับไฟป่าระยะทางกว่า 1 กิโลเมตรบริเวณเนินเขาด้านหลังโรงเรียนร่วมกับข้าราชการกองพลทหารปืนใหญ่เทศบาลตำบลเขาพระงามส่วนงานปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเขาพระงามและพี่น้องประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ใกล้เคียงโดยมีพลตรีวรการหุนตระกูลผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่เป็นประธานในพิธีทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกในประชาชนรักการช่วยเหลือผู้อื่นและทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมโดยไม่คำนึงถึงผลตอบแทนตลอดจนเพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่คณะมีความเสียสละเพื่อสังคมและส่วนรวมมีน้ำใจและมีจิตสาธารณะซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งนโยบาย 5 ประการของกองทัพบกให้หน่วยทหารทุกหน่วยพร้อมทุกยามเมื่อเกิดภัยพิบัติเนื่องจากพื้นที่ภูเขาบริเวณด้านหลังโรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัยเป็นพื้นที่ป่าที่มีต้นไม้ใหญ่อุดมสมบูรณ์ แต่ในช่วงฤดูแล้งมักจะเกิดไฟป่าขึ้นเป็นประจำทุกปีทำให้เกิดผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินและสิ่งแวดล้อมนอกจากนี้ไฟป่ายังก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศโดยเฉพาะฝุ่นละออง PM 2.5 ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนวิธีในการป้องกันปัญหาไฟป่าวิธีหนึ่งคือการจัดทำแนวกันไฟเพื่อเป็นการป้องกันการลุกลามของไฟป่าและสามารถเตรียมความพร้อมในการดับไฟป่าได้อย่างท่วงทีนะครับขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวคุณสมชายเกตฉายผู้สื่อข่าวททบ 5 ประจำจังหวัดลพบุรี